สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเราอีกแล้วนะคะมื้อนี้เราบ่ได้พาทุกคนไปเลี้ยงงัวนะเราสิพาทุกคนมากินตำส้ม มื้อนี้เราไปเกี่ยวหญ้าให้งัวเราแหละแต่ว่าหิวข้าวค่ะช่วงนี้เป็นช่วงพักเที่ยงเนาะหิวข้าว เป็นครั้งแรกที่กินข้าวเที่ยงเด้อค่ะทุกคนก็เลยแบบว่า โทรชวนหมู่ค่ะโทรชวนหมู่ว่าอยากกินตำบักกอซั่นมึงอยู่บ้านบ่ซั่นมาตำบักกอ ตำบักกอกินกันค่ะทุกคนก็เลยโทร เอิ้นหมู่มากินตำบักกอเดี๋ยวเราไปเก็บบักกอถามันเดี๋ยวมันสิด่าคอเพราะว่ามันบอกว่าอัน ให้ ให้เก็บบักกอแล้วฟานถากูเลยแต่มันว่าเบิ่งมันสิเป็นจังใดโอ้ยห่านนี่ก็ได้ห่านก็ฮ้องเสียงดังๆทุกคนเดี๋ยวเราไปเก็บบักกอกันค่ะ ทักทายทักทาย ทักทาย พอแล้วไม่ต้องออกมาดอกอยู่นี่แหละ เดี๋ยวเราไปหาเบิ่งบักกอก่อน บักกอบักกอ บักกอก็บ่ทันได้แก่หน่วยได้แก่แล้วบัดเนี่ย แม่ง คือว่ามีหน่วยแก่ เอาหน่วยอ่อนก็ได้ปะอุ้ย นี่ปิดบักกอ กอได้แล้วค่ะ บ่ทันได้แก่ดีปิดมันหลุด ได้บักกอแล้วบัดนี้กะสิเก็บบักพริก เก็บบักพริก นี่บักพริกเฮา เก็บบักพริกถามันก่อนบ่ได้เอาแนวมาใส่เดี๋ยวไปเอาแนวมาใส่ก่อนทุกคน เก็บบักพริกต้นนี้แล้วกัน บักพริกปลอดสารนะคะปลูกไว้กิน ปลูกไว้กินไว้ขายแต่ส่วนมากเก็บขายอย่างเดียวเจ้าของแทบบ่ได้กิน อุ้ย ออกมาทั้งอันนี้เลย ยกเข้าท้องห้องจอกจอก พอแล้วเนาะซ้ำนี้นะคะเดี๋ยวมันสิผิดโพด อันนี้ก็จะเป็นบักพริกที่แม่ปลูกไว้ กอเขาหลายๆค่ะทุกคน มีแต่คนมาขอซื้อแต่ว่า มันน้อยอยู่นี่บักกอ นี่บักกอทราย น้อยๆ บักกอ ข้างหน้าก็เป็นบักกอ มีมีหมากทุกต้นเด้บ่แม่นว่ามีแต่ต้นเด้ทุกคนมีหมาก นี่บักกอ พุ่น ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวไปเตรียมของไว้ให้มันเดี๋ยวมันสิด่าคอเฮา ได้พริกแล้วนะคะบัดนี้เราก็สิเตรียมของไว้ถาหมู่ เดี๋ยวมันสิด่าคอ นี่บักกอ บักพริก บักขี้เคีย บักนาว บักขี้เคียสองหน่วยพอบ่เนาะเอาสามหน่วยไป เตรียมเรียบร้อย ฝานเสร็จแล้วค่ะทุกคนล้างบัดนี้ ล้างแล้วก็ต้องย้ำไว้ให้มันตก ก่อนมันสิมาอันสิมาด่าคอ ฝนก็สิตกเด้อทุกคนอยู่เทิงภูน่ะ ฝนตกแล้วจักสิมาพี่บ่มา แต่ว่ามืดมาแล้วเอางัวออกคอกไว้ซั่นเด้บัดเนี่ย แล้วก็หนีมันมา หนีมันเข้าบ้าน สิมาอัน เอาข้าวโพดไปให้มันอีกซั่นว่านะ แต่ว่าโทรบอกแม่แล้วล่ะ ให้เอางัวเข้าคอกให้แน่ซั่น <laughs> ยุ่งยุ่งยากยากหลาย โอ้ยเกือบบาดมือเห็นบ่ ฟ้าวหลายฟ้าวน้ำมันเดี๋ยวมันสิด่าคอค่ะทุกคน ทุกคนตอนนี้ฝนตกเทิงภูเบิ่งดูล่ะขาวอากลากอยู่ค่ะ สิมาพี่บ่ดูน่ะ ทุกคน ตอนนี้เขานั่งรอ รอหมู่อะ โดนเราแด โทรไปถามมันมันบอกว่าซื้อช้าอยู่ซั่น บักโดนแล้วทุกคน อันฟานมากอไว้ให้ก็เหี่ยวหมดแล้ว ห่ามันเนี่ยรอบักโดนยังบ่มาอยู่ โอ้ย เบิ่งดูแล้ว ปานนี้เรานั่งท่ามันน่ะยังบ่ทันได้เห็นมานี่เรานั่งเรานั่งดักทางมันน่ะ เพราะปกติเราบ่เคยสิถ่ายคลิปกับหมู่เลยเดะคลิปนี้เป็นคลิปแรกที่เราถ่ายกับหมู่ทุกคน แต่เราก็จอบท่าอยู่ว่ามันสิมาตอนใด <laughs> แต่เบิ่งเด้อเบิ่งเบิ่งมันสิมาแล้วมันสิฮ้องจั่งใด กู อีห่า กู กูละนั่งท่าจอบถ่ายคลิปมึงอยู่มึงคือนานมาแท้ สัวหลายกูละจอบอยู่ว่าไอ้นี่คือโดนมาแท้ซั่นจังใดล่ะเห็นแต่ไวไวไวมา
ตั้งกล้องไปอีก
เฮาหยังมาน่ะ
พ่อมาเฮ็ดหยัง
ฮะ มึงเบิ่งหยังโดนน่ะ โอ้ย
เบิ่งไว้
ไปตำมะกอ เบิ่งดูล่ะเห็นมาตำมะกอเบิ่งมัน สัวอะไร
กระเทียม
กระเทียมบ่มีเบิดเออเออมีอยู่มีอยู่
ผักพริก
เอาแซ่บๆเด้อ
โอ้ย
เบาหวานเป็นได
น้ำตาลปี๊บ
เออน้ำตาลขวด <laughs> น้ำตาลปี๊บบ่มีลืมใส่ปี๊บ
สี่หมื่นหกพันห้าร้อยแปดสิบบาทจุดเก้าสิบห้าสตางค์
มึงตำก้อนกูหิวเขา
มึงก็ว่าเคยกินข้าวเที่ยงกูศูนย์
ก็ยังว่ามื้อนี้กูคือหิวแฮงซันเดย์แล้วนี่ บ่ได้แดกดอกมื้อน่ะ
โอ้ยแต่กับว่าโชว์กระดาษ ใส่แม่นหมดนี่แหละวะ
ป้าสิบ่ขี้แตกติ
นะตอนนี้ก็ประมาณสองล้านเจ็ดแล้วก็เกือบสามล้าน
บ่มีน้ำเนี่ย
สร้างมันทอน กูหิวข้าว
กุ้งแห้งเตะ
วันนี้เรายอดตรงหน้านี้ที่ดูอยู่นะก็ขอ ก็ขอ อนุโมทนาบุญนะญาติโยมที่มาร่วมบุญในครั้งนี้นะเปรียบเสมือนการสร้าง
สุดอย่างเม็ดใหญ่แต่ว่า
ให้กับตัวเองเหลือไปหล่อ
ทั้งตำทั้งกิน
ที่จังหวัดราชบุรีด้วยนะสาธุ ถือว่าดีใจนะ กับพระที่บวช
อุ้ยเออเราใส่ทีหลังใช่ไหม
อะหยัง
แปดวันบวช
บักถั่ว
ยี่สิบแปดวันบวชไม่ถึงเดือนแต่ญาติโยมนั้น
อืมตำมะกอ
ขาวเพอเวอร์อยู่
เป็นแต่แซ่บปานนี้แหละกินบัดเนี่ยค่ะทุกคน
ส้มม่วงเลยนะตักออกจากหน่อยเนี้ย
ตัก <laughs> ตักว่ามันแซ่บติแล้วกินเบิดติ
มึงมานั่งน้ำลายไหลแถวยังนี่กี่เดียด
ทุกคนเบิ่งตำมะกอ มันตำ บ่แซ่บเลย <laughs> ปกติแซ่บแต่ว่ามันว่าตั้งใจบ่ดิ มันคาดแต่เบิ่งกันหยังของมันดุผีบ้าเกินคาด โอ้ผิดคาดว่าได <laughs> ปกติมันสิห้องกากกากมามันบ่แม่นเด้มื้อนี้มันบ่ห้องมันติดโทรศัพท์ส่วนอะไร
เบิ่งโทรศัพท์อยู่ครับตั้งสมาธิอยู่ครับ ปลูกต้นนี้
ทุกคนกินข้าวอิ่มแล้วเด้อค่ะบัดนี้เฮากะ สิไปนาเนาะกินข้าวอิ่มแล้วเรียบร้อยตำมะกอหมูตำไห้แซ่บบ่บ่แซ่บดอก เอาอีห่านี่กล้วยขวดขวดโอ้ยขวดแปลงผักกูออกมาเลยกูปลูกผักแล้วกล้วย อี
บอกพูดหน้าโอ้รถบ่อยู่
มึง กล้วยมึงไปขวดแปลงผักกู
ผู้ใดเอารถไปลูกพี่พอมันเตะ
พอมันเอากูรถไป
หรือบ่มีหมองนอนน่ะ
เนี่ยที่คล้ายคลึงกันเด้
เก็บ
กินข้าวอิ่มแล้วนะคะมูเจ้า โอ้ยฉันนึกว่าจะเป็นอัมพัชราภาอูตาย
กูบอกให้มึงปิดคลิปให้กูนะ
งามโพด
โอ้ยทุกคนไปแล้วละอันบอกให้มูปิดกับโบปิด ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์มาหลายๆด้วยค่ะ
ฝากด้วยนะคะ บ๊ายบาย